การไปของคุณทักษิณรอบนี้เนี่ยไปเพื่อทำงานให้กับคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวไปเพื่อคือถ้าหากว่าไม่เพื่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกก็คงไม่ไปหรอกเพราะแกก็ยอมไปเพราะรู้ว่ายิ่งปล่อยนานๆวันเข้าเนี่ยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็จะมีปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมากขึ้นแล้วแกก็รู้ว่าจังหวัดปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดขึ้นมาในรัฐบาลของแกแล้วคนก็พูดมาตลอดว่าพ่อก่อต้องให้ลูกแก้แล้วก็ลูกก็แก้ไม่สำเร็จ
อืม
คุณทักษิณต้องการที่จะทำให้เห็นว่ารัฐบาลสนใจปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่ได้ละเลยไม่ได้ปล่อยปละ
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คือคนก็เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้โดยนำโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาไฟใต้ได้เลยซึ่งเห็นจากการที่คุณอุ๊งอิ๊งลงไปในพื้นที่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวไปก็หัดพูดยาวี ทักทาย แล้วก็เซลฟี่กับนักเรียนที่มาต้อนรับ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นประเด็น ทางการเมืองหรือวิสัยทัศน์ที่จะแก้ปัญหาไฟใต้เนี่ยไม่มีเลย
อืม
มันทำให้คนมันสิ้นหวังว่ารัฐบาลชุดนี้มันไปไม่ได้แล้วสำหรับ ปัญหาภาคใต้
ค่ะ
แล้วมันก็ละเลยมาตั้งแต่ปล่อยให้ ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดี85 ศพตากใบ
ตากใบ
หมดอายุความอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่าการไปของคุณทักษิณรอบนี้เนี่ยไปเพื่อทำงาน ให้กับคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาว ไปเพื่อ
อืม
คือถ้าหากว่าไม่เพื่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกก็คงไม่ไปหรอก เพราะแกก็ยอมไปเพราะรู้ว่า ยิ่งปล่อยนานๆวันเข้าเนี่ย รัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็จะมีปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมากขึ้น
อือฮึ
แล้วแกก็รู้ว่าจังหวัด3ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดขึ้นมาในรัฐบาลของแก แล้วคนก็พูดมาตลอดว่าพ่อก่อต้องให้ลูกแก้ แล้วก็ลูกก็แก้ไม่สำเร็จ
อืม
เพราะดูจากนโยบายที่แถลงต่อสภาก็มีสัก 2-3 บรรทัดแค่นั้นแหละ ซึ่งแสดงว่าไม่ให้ความสำคัญกับปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลย คุณทักษิณก็เลย อาสาไปคือคุณทักษิณไปก็เหมือนคุณอุ๊งอิ๊งไปอ่ะ
ค่ะ
เพราะแกบอกเนี่ยว่าแกไปในฐานะ ที่อ้างว่าเป็น ที่ปรึกษาประธานอาเซียน
ที่ปรึกษาประธานอาเซียน
อันนี้เนี่ยก็ตัวเขาเรียกเป็น ป้ายสำหรับหากินของแกว่าไปในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียน2ไปฐานะในอดีตนายกรัฐมนตรี3ไปในฐานะที่ พรรคเพื่อไทยผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและก็ลูกสาว เป็นนายก จริงๆเนี่ยคุณทักษิณต้องบอกไปในฐานะที่2ก็คือเป็นฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีและ เป็นผู้สร้างปัญหาหรือจุดไฟใต้ให้มันลุกโชนมาจนถึงทุกวันนี้มันต้องใส่ตรงนี้ไปด้วยที่แกไปนะ
อืม
เพราะคุณทักษิณก็พยายามไปแล้วก็ให้ความหวัง ว่าเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะ แล้วก็ปีนี้คงรู้เรื่องปีหน้าก็คงจะสำเร็จสันติภาพจะเกิดขึ้น
อืม